สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบปลาน้อยแฟนซีค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมกันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียม ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร กาวร้อน ลูกตากลิ้งขนาด 7 มิลหรือตามขนาดที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลื่อมเปลือกหอยจะใช้เป็นขนาดเล็ก แล้วก็เลื่อมหางปลาค่ะจะใช้เป็นขนาดกลาง เพื่อนๆปรับเปลี่ยนขนาดได้ตามความต้องการนะคะ ในส่วนของริบบิ้นค่ะปาจะใช้ริบบิ้นขนาดเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลนะคะ จะเป็นริบบิ้นสีเงามุกค่ะ จะเป็นของเบญจมาศในรูปแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ และปาขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของริบบิ้นไม่แนะนำให้ใช้ริบบิ้นที่มีเนื้อแข็งจนเกินไปค่ะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของชิ้นงานเสียรูปทรงได้ การตัดริบบิ้นนะคะ ชุดที่ 1 จะเป็นริบบิ้นเส้นหลัก จะตัดอยู่ที่ความยาว 13 นิ้วจำนวน 2 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ต่อไปริบบิ้นชุดที่ 2 จะเป็นเส้นเสริม จะตัดอยู่ที่ความยาว 9 นิ้วจำนวน 6 เส้น ด้านปลายก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเริ่มต้นการทำกันเลย ให้เพื่อนๆจับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทุกเส้นเรียงซ้อนทับกัน จากนั้นก็พับครึ่งแล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งชุดที่เหลือนะคะ เราก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลย ต่อไปเรามาเริ่มต้นการพับค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นสั้นมา1เส้นนะคะ เส้นสั้นตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2ทางด้านขวา เราจะใช้ริบบิ้นเส้นยาวค่ะ นำเส้นที่2เส้นยาวทางด้านขวาคล้องเส้นที่1แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่3เส้นสั้นนำมาคล้องเส้นที่2ต่อไปค่ะ เส้นที่4นะคะ เป็นเส้นยาว สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1จากนั้นดึงปลายเส้นที่3ลอดเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับเพียงแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นจนเกินไป แบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะเพื่อนๆจับตรงส่วนของมุมฝั่งขวานะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นด้านบนตรงส่วนนี้ จับมุมทางด้านขวาค่ะ ดึงย้อนออกไปเพียงเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่2นิ้วก่อนแบบนี้ จากนั้นนำเส้นต่อไปมาค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ แนวเส้นริบบิ้นเส้นสั้น ด้านปลายจะชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อไปที่เราจะทำ เราก็จะจับให้ปลายชี้ลงด้านล่างนะคะ แบบนี้ หันรอยพับขึ้นด้านบนแล้วก็ลอดเข้าไปด้านใต้ริบบิ้นคู่ด้านล่าง แล้วคล้องคู่ด้านบน จับแนวเส้นให้ชิดกันในรูปแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อไปค่ะเพื่อนๆนำมาเลย ในส่วนของปลายตรงส่วนนี้ถ้าสั้นแล้วเพื่อนๆก็ดึงย้อนออกมาทีละนิดละหน่อยนะคะ จากนั้นเส้นต่อไปค่ะ สังเกตเส้นล่าสุดเส้นสั้น ปลายเขาจะชี้ลงใช่ไหมคะ ต่อไปปลายก็จะชี้ขึ้นค่ะ เป็นการสลับลงล่างบนล่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็สอดลอดเข้าไปในห่วงของคู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็จับคู่ด้านล่างลอดเข้ามาค่ะ และดึงให้กระชับ ดันตรงส่วนของมุมแนวเส้นไปทางด้านซ้ายให้ชิดกันค่ะ เว้นตรงส่วนของมุมฝั่งขวาเป็นเส้นด้านบนไว้ เส้นต่อไปค่ะ สังเกตเส้นล่าสุดชี้ขึ้นด้านบน แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะชี้ลงด้านล่าง โดยการลอดเข้าไปตรงส่วนของคู่ด้านล่างแล้วคล้องคู่ด้านบน จับแนวเส้นให้ชิดทางด้านซ้าย มุมตรงส่วนนี้ถ้าสั้นแล้วก็ดึงย้อนออกมาเล็กน้อย เส้นต่อไปเหมือนเดิม สังเกตเส้นล่าสุดชี้ลง เส้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการชี้ขึ้น เราก็ลอดเข้ามาในห่วงของคู่ด้านบนค่ะ แล้วดึงคู่ด้านล่างลอดผ่านเข้ามานะคะ เสร็จแล้วครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ค่อยๆดึงประคองจัดระยะมุมให้ได้แนวเส้นที่ชิดกันมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเพื่อนๆประกบมุมฝั่งซ้ายและขวา เป็นการพับครึ่ง ประกบมุมเข้าหากันแบบนี้แล้วก็จับให้แน่น แล้วหันแนวเส้นไปในทิศทางตามแบบในคลิป ต่อไปเพื่อนๆสังเกตริบบิ้นคู่ด้านบนค่ะ จะมีคู่ฝั่งขวา จับคู่ฝั่งขวานะคะ โค้งปลายสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเป็นการสอดเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะสอดทีละเส้นหรือว่าจะสอดทีเดียว2เส้นก็ได้แล้วแต่ความถนัดแบบนี้ค่ะ สอดลอดผ่านเข้าไปตามแนวเส้นเดิมของเขา เสร็จแล้วดึงให้กระชับ ต่อไปคู่ด้านซ้าย เราก็พลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นสอดไปฝั่งตรงข้าม สังเกตแนวเส้นเดิมเหมือนกัน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน2คู่เหมือนเดิม เราก็จับคู่ทางด้านขวาค่ะ เป็นการสอดโค้งเข้าหาตัวเหมือนกัน สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ เป็นการทำวนซ้ำสอดเก็บแบบนี้สลับคู่ฝั่งขวาคู่ฝั่งซ้ายไปจนกว่าแนวเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้ว เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับวนไปนะคะ ป้าขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นคลิปนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการ ต่อไปค่ะ คู่ทางด้านซ้ายก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเหมือนกัน แนวเส้นเดิมลอดผ่านกี่ช่องก็สอดตามนั้นไปเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆหันแนวเส้นนะคะ ที่เป็นเส้นด้านยาวตั้งขึ้นในรูปแบบนี้ แล้วก็กางตรงส่วนของมุมตรงกึ่งกลางออกค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ จับแนวเส้นเป็นเส้นคู่นะคะ คู่ทางด้านขวา โค้งไปทางด้านซ้าย คู่ด้านซ้าย โค้งไปทางด้านขวา และ คู่ที่อยู่ด้านบนค่ะ โค้งเข้าหาตัวจากนั้นสอดเข้าไปด้านใต้คู่ที่1ดึงแนวเส้นให้กระชับก็จะได้มุมสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการสอดเก็บ โดยหันแนวเส้นนะคะ ตรงส่วนของมุมสามเหลี่ยมตรงส่วนนี้ชี้ลงด้านล่าง แล้วสังเกตแนวเส้นเดิมของเขา เราก็สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ตามแนวเส้นเดิมค่ะ จะสอดทีละเส้นหรือว่า2เส้นแล้วแต่ความถนัดเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หมุนซ้ายก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ พยายามสอดให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเพื่อจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นแน่นกระชับสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ และมุมต่อไปมุมที่3ก็หมุนไปทางด้านซ้าย จากนั้นก็สังเกตแนวเส้นเดิมเช่นเดียวกัน แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับ เป็นการดึงประคองเพียงแค่เบามือนะคะ ดึงหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ระยะมุมตามที่เราต้องการเลย และเมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เหรียญหรือว่าแบงค์นะคะ โดยการพลิกแนวเส้นด้านบนขึ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็หยอดเข้าไปตรงกึ่งกลาง จากนั้นก็จับแนวเส้นนะคะ เป็นเส้นคู่ที่เป็นเส้นยาวค่ะ ทั้งหมด 3 คู่เหมือนเดิม หันแนวเส้นไปในทิศทางเดิม จากนั้นคู่ฝั่งขวาโค้งไปทางซ้าย คู่ด้านซ้ายโค้งขวา และคู่ด้านบนก็สอดเข้ามาตรงส่วนของด้านใต้ริบบิ้นคู่ที่1เหมือนเดิม เป็นการทำแบบตรงส่วนของมุมฝั่งแรกที่เราทำเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ และจากนั้นนะคะ เราก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเหมือนกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยนะคะ ต่อไปคู่ที่2ก็หมุนซ้าย จากนั้นก็สอดเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเหมือนกัน ต่อไปคู่ที่3หมุนไปทางซ้ายก่อนค่ะ จากนั้นก็สอดลอดผ่านเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเลย เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปจะมาดูวิธีในส่วนของการดึงแนวเส้นให้กระชับ หันแนวเส้นไปในทิศทางแบบนี้ จากนั้นจับเส้นคู่ เส้นด้านล่างและเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ดึงออกไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะคะ ดึงออกซ้ายและขวาพร้อมกัน แบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนและดึงซ้ายขวา หมุนและดึงซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ระยะมุมตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ วางแนวเส้นประกบตรงส่วนของมุมให้ได้ระยะเท่ากันวนไปนะคะ แบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งก็ทำในรูปแบบเดิมเลย และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวปลาเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประดับในส่วนของลูกตาแล้วก็หางเข้าไปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ปาก็จะประดับในส่วนของ เลื่อมเปลือกหอยก่อนค่ะ เพื่อนๆจะเลือกใช้สีไหนนะคะ ก็ตามชอบ จะใช้2อันนะคะ หรือว่า2ชิ้นนั่นเอง แล้วก็นำกาวร้อนมาเลยค่ะ ยิงเข้าไปตรงฝั่งที่เป็นมุมแคบแบบนี้ จากนั้นก็เลือกฝั่งที่สวยที่สุดนะคะ แล้วเราก็ติดเข้าไปตรงส่วนของมุมฝั่งขวา โดยการยึดตรงส่วนของแนวเส้นตรงกึ่งกลางตรงส่วนนี้ค่ะ จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเพื่อความสวยงาม แบบนี้นะคะ จัดระยะมุมตามองศาที่เราต้องการค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็ทำเช่นเดียวกันเลย อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ในส่วนของวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนขนาดที่เราต้องการใช้งานได้ตามความต้องการเลยนะคะ จับตรงส่วนของกาวให้เย็นตัวก่อนนะคะ ค่อยปล่อยมือค่ะ พยายามจัดตรงส่วนของมุมนะคะ ให้ได้เท่ากันมากที่สุดค่ะ และต่อไปค่ะ เราก็จะประดับในส่วนของลูกตากลิ้งเข้าไปค่ะ โดยปาจะยิงตรงส่วนของกระปืนกาวนะคะ หรือว่ากาวร้อนเข้าไปตรงส่วนของตัวชิ้นงานค่ะ เพราะว่าลูกตากลิ้งค่อนข้างที่จะชิ้นเล็กนะคะ ถ้าเรายิงกาวร้อนตรงส่วนของลูกตากลิ้งจะทำให้โดนมือได้อันตรายค่ะ นะคะ เราก็วางจัดระยะองศาตามที่เราต้องการเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของลูกตาด้านหน้าเล็กๆ น่ารักแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการประกอบตรงส่วนของหางของเขานะคะ โดยปาเลือกใช้ในส่วนของเลื่อมหางปลาแบบนี้ เป็นขนาดกลางค่ะเพื่อนๆ ปรับเปลี่ยนขนาดได้ตามความต้องการเช่นเดียวกัน แล้วก็ยิงตรงส่วนของมุมด้านล่างแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องยิงเยอะจนเกินไปค่ะ ตรงส่วนของกาวร้อนนะคะ ยิงแค่พอเล็กน้อยพอ จากนั้นก็ติดเข้าไปตรงส่วนของมุมด้านหลัง เป็นการติดเป็นแบบมุมตั้ง หรือเพื่อนๆ จะประดับหรือติดมุมแบบไหนก็ตามชอบได้เลย จับให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบตัวปลาเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ